สวัสดีครับผมเฟเดอร์นะครับ
สวัสดีครับน้องพึกนะครับ
วันนี้อยู่ในรายการ MyFender แคสเกม อี พี ที่ หกสิบ นะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ เราก็มาเล่น map
เบสวอล
Bed War เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็อยู่กันคนละทีมอีกแล้ว เอางี้ไหมเดี๋ยวตั้งกติกากัน เราจะไม่ทำร้ายกัน
ฆ่ากันเลยฆ่ากันเลยฆ่ากันเลย
ใจเย็น
ฆ่ากันเลย
เราเป็นพี่น้องกัน
ไม่มีคำว่าพี่น้อง ผมเคยพูดไปแล้ว
ทีทีอันนี้มาพูดไหม
หลังจากที่ไม่ได้ลงกันมานานก็
อืม
กลับมาสักหน่อยละกัน
ใช่
เพราะเดี๋ยวนี้น้องพึกติดเรียน
ช่วงนี้ก็ลง
ติดเรียนนะติดเรียน
ใช่ ตอนนี้ก็มาติดเกมเหมือนเดิม
ใจเย็นพี่
<laughs> คนละความหมาย
พี่ผมไปเอาของก่อนนะ
พี่ก็กำลังสิไปเอาเมืองกัง โอเค ต่อให้เสร็จครับ อ่า แล้วก็ไปครับ แหม ง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะ
ไอแมว
ตอนนี้มันร้องเวอร์ไวนิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วย ถ้าเกิดเสียงมันเข้ามาในกล้อง อืม ทำไมไม่มีทองมาจุติเลยสัก สัก
หวัดดีพี่ชาย
สวัสดี <laughs> มันมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยเน็ตเน็ต ping เน็ต ping เน็ตเน็ต
ใจเย็นๆ ยังไม่พร้อม
ไม่ เอ้ยเน็ต ping จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน
ยังไม่พร้อมสู้ อย่าทำร้ายกันเลย อย่าทำร้ายกัน
Thank you
ได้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  ได้ได้ได้
ขำแบบชั่วร้าย
ได้ได้ อืม อ่า
อ่า
โอเคมีเหล็กนะครับ ซึ่งเพื่อนมันก็ไม่เอากันเลย <laughs> อ่ะ ก็เสร็จเรานะครับ โอ้โห เจ็ดก้อนพอดี เออ
เจอที่เอา โกลอีกอันละ
อืม โอเค เอาประมาณนี้ไปก็พอละ
ไง
ไม่ครับ มันรับเล็บ <laughs> รับเล็บผิดที่นะครับ
เออเจอเหล็ก อู้ว้าวว้าวยับอู้ยับอู้
อันนี้เป็นสถานที่ที่ผม สู่สุคตินะครับ อืม
ขอใครก็ไม่รู้ผมไม่รู้ด้วย
อืม ไอคนที่มันเล่นเกมอยู่ข้างๆผมเนี่ยแหละนะครับ
เออเก็บ
มันเป็นคนที่ทำให้ผมสู่สุคตินะ
เก็บ
อืม
ไปเอาเขาเรียกอะไรอะดาบไดมอนด์ดีกว่า
ไม่เป็นไร ตอนนี้ดาบเรบอนพี่ก็เจอแล้ว
ไดมอนด์ไดมอนด์
บอกเป็นอย่างเราก็หาได้ แหม เมื่อกี้ผมพลาดตรงนี้ใช่ไหมโอเค
ด้วยพี่ ชัยชนะดีกว่าพี่น้อง <laughs> หยอกหยอก
อืม
เพื่อนผมเคยพูดไว้
เดี๋ยวมันเดี๋ยว เดี๋ยวชัยชนะมันก็จะไม่ดีกว่าไอ้ของที่จะได้นี่แหละ <laughs> โบนัสนั่นเอง
ใจเย็นครับพี่
โอเค เพราะไม่แน่ว่าการแคสเกมในครั้งนี้อาจจะมีผลต่อโบนัสก็เป็นได้ <laughs> เอ่อตอนนี้เราเอาเป็นชุดเกราะไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันนะครับ <coughs> ชุดเกราะโซ่ไปก่อน เพราะว่าเรายังไม่พร้อม
โซ่ เลยเหรอพี่
อืม เดี๋ยวก่อนนะเพื่อน
โอ้ย
เพื่อนมันไปทุบออกมาได้จังได มันทุบไม่ได้เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนดีมากดีมากจัดการมันซะเพื่อน
ใคร ใครมันวางยา
ใครมันวางยาไว้ดีแล้วเพื่อนดีแล้วดีแล้วดีดี
ฆ่ามันฆ่ามัน
ดี
เพื่อนเพื่อนฆ่ามัน เพื่อนพี่กำลังจะตาย
โอเค มา เดี๋ยวเราจะเถลิงศก อี พี ที่หกสิบด้วยการไปสังหารคนกันนะครับ
เพื่อนพี่กำลังจะตายด้วยน้ำมือผม
เอ่อ โอเค เดี๋ยวเก็บทองเพิ่มก่อนเผื่อจะได้ทำ pickaxe ไปขุดเตียงนะครับ
เรียบร้อยเพื่อนพี่แตก
ก็ ขอแสดงความเสียใจด้วย
เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยสวย
โอเค โอ้ได้ทั้งชุดเกราะได้ทั้งไอ้ pickaxe เลย แต่ถ้าเราเสีย pickaxe ให้ทีมก็บรรลัยแล้วครับงานนี้
โอเคเอาชุดเกาะโซ่ไปก่อน
อือฮึ
อืมเอาพี่แก๊กไปด้วยแล้วกันอืมอืม เฟนเดอร์พี่เฟนเดอร์บอกท้อ
ก๊อปว่ะ ก๊อปคอนเซปต์ว่ะ
<laughs> เอาเถอะเอาเถอะ
อ่าโอเคผมอ่าเอา
เออจริงด้วยคิดแผนฉลาด
อืม
พี่ฮะ
โอเค
พี่เคยเดินช้าไหม
อย่างครับหึ
พี่เคยเดินช้าบ้างไหม
มีแค่ไอตอนที่ต่อบล็อก เอ้า
โอเคเดี๋ยวพี่จะได้เดินช้าแบบตอนไม่ต้องต่อบอก
อ๋อ รู้แล้วมันจะเอายาสโลมาให้ผม
ยาสโลอะไรเล่า
โหถ้าเกิดถ้าเกิดมันใช้ยาสโลนะแล้วผมมีนมวัวนะจบเลยนะ
ยาสโลอะไรพี่
<laughs> มันก็ไม่มีความหมายอะไร
มันหนักกว่ายา slow motion อีก
อ๋อไอ ไอนี่ใช่ไหม
หนักกว่านั้น
มันมาแล้วครับมันมาแล้วครับ
จะไม่รู้ว่าใครอยู่ไหน
อ้าว
เจ้าไม่รู้ว่าข้าอยู่ไหน เฮ้ยไม่ให้ดูไม่ให้ดู
เอ้ยอย่างงี้ก็ได้เหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปตั้งรับอยู่ในนี่ก็แล้วกัน เผื่อใครมันแอบมาทุบเตียง
ข้างหลัง
เฮ้ย โอ้โห เกือบละ
เรียบร้อยเพื่อนพี่ได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
ผมเกือบสุขีดไปแล้ว
สุดขีดเลยเหรอ
เกือบ
เพื่อนพี่เพื่อนพี่ได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้วหนึ่งคน
ผมเกือบจะสู่สุคติแล้วอะแต่แต่แต่บรรลัยแล้วครับ ผมไม่มีทางขึ้น เฮ้ยบรรลัยแล้ว
ดีใจด้วยนะพี่ชาย
โอ้โห นี่
ให้ผมลงไปหาไหมแล้วพาขึ้นมา
ไม่เป็นไร อันนั้นจะพาไปสู่สุคติมากกว่า
พี่พี่พี่น่าจะฉลาดกว่านี้นะ
ไม่ใช่มันหนี เพราะว่าความระแวง
ตุ๊ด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 
แล้วความบรรลัยก็เกิดขึ้นเพราะเราไม่มีบล็อกครับ บรรลัยแล้วครับ คุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับพี่ชายอุ๊ย เกาะมันหนากว่าอีก
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ตุ๊ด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 
เออ เผื่อพึกมันจะมีบล็อก เออ อืม อืมอืม อ้าว อย่างนี้ก็ได้เหรอ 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 มามามา
เอ้ยพี่ไม่ตายอ่ะ
เออ
พี่โป
อะไรไม่ใช่โปรไหม
แหม ขโมยบล็อกไปหมดเลยน่าจะโยนบล็อกทิ้งก่อน
<laughs> ขอขอบคุณคุณพึกมากนะครับ ที่ส่งบล็อกมาให้กับผมนะครับ ทำให้กับผมมีกำลังใจในการที่จะสู้กันต่อ <laughs> วึบวึบวึบ
โอ้
เออ ดีมากเพื่อน ดีมากเพื่อนไปจัดการมันซะ เออ ดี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  แต่ทำไมผม
รู้สึกถึงความอันตราย
แต่ทำไมกับผม อ๋อ ลืมไป มันมีบล็อกอุด
พี่เตรียมสุดคิดได้เลยถ้าผมมีเหล็กนะ อาจจะเอจ้า
อย่างครับ
เพื่อนพี่กำลังจะตาย ไม่ใช่ผมกำลังจะตาย ไม่เน็ตผมกำลังจะตาย
<laughs> สู่สุคติไปซะ <laughs> โอเคของขอพระทัยคุณพึกมากนะ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ต้องต้องขอบคุณคุณพึกมากนะครับ ที่
ผมยังไม่ตาย
ส่งอุปกรณ์ดีๆมาให้กับผมนะครับ
ผมยังไม่ตาย
เอ่อ ผมเห็นใครบางคนอยู่ตรงโน้น เพื่อนไปจัดการมันซะ โอเค
ผมยังไม่ตาย ขนาดยมบาลยังรักผมไม่อยู่
ใช่เหรอ เอ่อ โยมบาลเบอร์ติดต่ออะไรนะ
อืมน่าจะศูนย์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 
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ โอเค เดี๋ยวโทรไปหายมบาลบอกว่า สำหรับพึกนะ ปลดล็อกได้เลย
ปลดล็อก achievement ความตาย
<laughs> เอ้ย ปลดล็อกให้สู่สุคติได้ตามปกติ
โอ้โอ้ยจะตาย
อือหือ อือหือ
เอาเอ้ยตกตก ตกแค่นิดเดียวก็ตายแล้วเหรอ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ มันมา
พี่ ผมเดินตกนิดเดียวตายเลย เลือดผมเหลือหนึ่งหัวใจ
อ่ะ สวัสดีครับ มาสิครับ
กระโดดไปเลยกระโดดไปเลย
อ๋อ โอเค มีบล็อกนี้อยู่ อืม ไม่มีอีกอย่างจะเสียละ
ตอนนี้กำลัง
เพื่อนมันจะมาทุบนะเว้ย ตาทุบนี่โกรธจริงๆนะเว้ย
ขอให้เพื่อนพี่ถูกเถอะสาธุ ของที่อุตส่าห์เตรียมเอาไว้
อืม
พี่กระโดดไปฟันเลย
อันนั้นอันนั้น
เอ้ยจังหวะนี้แหละพี่เอาเลย
อันนั้นอันนั้นอันนั้น
กระโดดไปฟันแล้วมันจะตกแล้วมันเสียเลือด
อ่ะ
พี่พี่ไม่ต้องกลัวหรอก
เอ๊บอืมอืม มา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  อืมมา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 
แผนฆ่าเพื่อนตัวเอง
อืมเอออ่ะเอาเอาของมาให้เรา
เอ้าผม พักพักพักผมหลุด เอ้าผมหลุด
<laughs> เนรคุณเพื่อนว่ะ <laughs> เพื่อน
อ่ะเถอะไหนๆก็เลย
เอ่อ
ดีใจด้วยนะพี่พี่โดนทุบเตียงยี่
เดี๋ยวก่อนนะมันเตียงสีพึกไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่เตียงผมแตกหมดแล้ว
อ้าว อ้าวชนะแบบ
พี่ผมหลุดรอแป๊บผมหลุด
ชนะแบบงงๆ <laughs> ชนะแบบงงๆมันเป็นไปได้จังได
เฮ้ย นับถอยหลังหนึ่งชั่วโมงโอ้โห
อะไรครับ
เอ้ย
มัน
คีระ
มันเป็นไปได้จังไดนะ
ไม่พี่ที่ผมตกใจก็เพราะ เพื่อนผมมันมีตัวโหดในเกม
ไม่บอกแล้ว
ทำงานทำงานบ้านแป๊บ พี่เข้าไปรอแล้วใช่ไหม
ยัง อยู่ในนี้อยู่
เน็กแมปเน็กแมป
อือฮึโอเคมา
เน็ต
ก็ใช่ไงอันนี้ไง ก็เล่น
เน็ต โอเคมาละ
เม็ดวอเหมือนเดิม
เอาเหมือนหลายคนหนึ่งสองสาม
ปึ๊บ
เป็นไงมือผมมือผมดี
อืม แล้วก็อุปกรณ์อำนวยนะครับแล้วก็โอเคเออปึ๊กสวัสดีครับสวัสดี
ตบ ตบ
อีหยังครับ
ตบ ตบตบ ตบ
ทำไมครับทำไมครับทำไมครับ
ตบตบตบ
อืม อืม
นี่แหละ skin ใหม่ผม เท่ดิ
ทำไม skin เปลี่ยนไปเรื่อยๆวะเดี๋ยว
เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามฤดูกาล
<laughs>
พี่พี่ไปไหนแล้ว
ไม่ใช่ผลไม้แหม
มาทางผมหน่อย
อ่ะ <laughs> ไป
ไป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 
โอเคอีกสี่สิบกว่าวินะครับเราก็จะได้
โอ้ยตก
ไปเล่น
แปดคนนะ
โอเคมาดูกันนะครับว่ารอบที่สองใครจะชนะ
ว้าเกือบตก ตอนไปเรียนผมได้เล่นกับเพื่อนด้วย
เนาะ
ได้เล่นมาครับกับเพื่อนอ่ะ
แล้วสุดท้ายเป็นไง
ผมตบมันตาย มา
แล้วก็โดนเพื่อนรุมกระทืบไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยทำไมเพื่อนผมมันมันมันไม่ออนสักทีเดี๋ยวผมจะได้เอามาเล่นกับ มาเล่นด้วยกัน
เออ ไม่แน่อาจจะโดนเทพเจ้าทุบเตียงทำลายก็ได้
อื
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
ม ขี้ขี้เกียจปะขี้เกียจปากลัวละ
ตก ช่างมัน
พี่ตกมาตึกตาย
ห้า สี่
เขาตบพี่สักทีได้ไหม
สาม สอง
มานี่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 
หนึ่ง
ตบ
วับ โอ้โหคนละทีมแล้วโอ้โห
เออช่างเถอะ
โอ้ยังเกลียดว่ะ
อีอี
แปดโอเค ไปต่อไปกลางเลย
อี
อืม
เปล่าไม่ได้เรียก
อืมทำไม ทีมเราน้อยกว่าทีมมัง
โอ้ยเห็นเพื่อนตัวเองเป็นคนขายของ เฮ้ยเฮ้ยไม่ไอเวนนี่
โอเค
มันจะขโมยของข้างในแต่มันหยิบไม่ได้เพราะมันอยู่ไกลเกินไป
มันขโมยของข้างในได้ด้วยเหรอ
เนี่ยพี่
แต่มันก็เอา
เอาเอาออกมาไม่ได้อะ
เออเวรกรรม
อย่างผมสมมติผม เนี่ยแล้วมันก็จะกระเด็นออกไปมานี่มานี่แล้วมันก็ไม่มา
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับที่คุณไม่สามารถอันนี้ยังไม่บุกนะครับยังไม่บุกแค่มาของเฉยๆ เรายังไม่เซ็นสนธิสัญญา
เฮ้ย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 ไปเอาของด้วยตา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 ย พี่พี่เคยได้ขึ้นส้วรรค์อีกครั้งไหม
โอ ไม่เอาไม่เอาครับอยาก อยาก อยากมีชีวิตเพื่อสร้างบุญต่อ
ไม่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 
ในช่วงระหว่างนี้ครับต้องระวัง
ว่าไงครับน้องเพชรได้เดินไปหา
โอเค
Fender Family นะครับ ช่างเถอะเดี๋ยวผมไปเอาทองข้างล่างก็ได้
เออแบ่งปันกันสิแหม
จอกผมจะฆ่าพี่ตอนนี้นี่แหละ
ขนาด ขนาดครั้งที่แล้วที่เอ่ออะไรนะ เพิ่งยังแบ่งปันอะไรให้เลยคราวนี้พี่ขอแบ่งปันมั่ง ไม่ใช่แบ่งปันชีวิต <laughs> ถ้าแบ่งปันชีวิตนิด
โอเคแบ่งปันชีวิตผมไปไปหาละ
ไม่เอาไม่เอา
ไปหาแล้วนะ
ไม่น่าพูดเลยแหม
หยอกหยอก
นี่ปากเสียมาก
เฮ้ยโอเคตรงนี้ลงได้อีกอย่าง โอ้โอ้ จุ๊บ
โอ้โหแบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์
มีทองแค่ตรงนี้เองเหรอ
เดี๋ยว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 ชาร์จแบตแป๊บ โอ้โห
เฮ้ยเจอเพื่อนพี่ข้างล่าง
ใครเอาปลั๊ก
พี่พี่เคยเห็นเพื่อนพี่ขึ้นสวรรค์ตอนนี้ไหม
ไม่เอา <laughs> เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งใครเอาปลั๊กชาร์จใครเอาที่ชาร์จไปซ่อนวะเนี่ย
ผมกำลังจะฆ่าเพื่อนพี่นะไม่ช้า
บันไลแล้วเนี่ย
จะฆ่าเพื่อนพี่แล้วนะ
เดี๋ยว
หมายถึงเพื่อนพี่ไม่ใช่พี่
ยังหาที่ชาร์จไม่เจอ เอ้ย
ผมหมายถึงจะฆ่าเพื่อนพี่ไม่ใช่พี่
ก็เออสิเดี๋ยว
ผมจะฆ่า
ฐานทัพเราเสียกำลังพลหมดเดี๋ยว
เอาเพื่อนพี่หาย
เอา
ไปเจอละ อยู่แถวๆนี้
ความบันไลเวอร์ชันสองแป๊บหนึ่งนะ พึก
ว่า
คุมคุมไอ้นี่ให้หน่อย
อืมพี่อยู่ตรงนั้นไปแหละ
เฮ้ยจะไปถามที่หาที่ชาร์จเดี๋ยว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 
แป๊บแป๊บเดี๋ยวผมขอไปฆ่าเพื่อนพี่ก่อน
เฮ้ย
กำลังไปละ
ไม่เป็นไรเว้ยแบตสองเปอร์เซ็นต์กูก็เอาอะ แป๊บหนึ่ง
พี่วางไว้ตรงนั้นก่อนแหละ
แป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องมันดับนั่นไงจู่ๆจะดับแล้วเนี่ย โอ้โหทำไมมาไว้ข้างนอกวะเนี่ย
มายัง ผมกดให้รัวๆอยู่
พอดีแม่ผมเอาที่ชาร์จไว้ข้างนอกแล้วโอ้โหเกือบเลย
เกือบได้คิดแล้ว
เออเกือบได้สู่สุคติแหละแหม
พี่รู้ไหมเตียงพี่กำลังจะโดนทุบในไม่ช้า
แน่แน่
เริ่มจากเตียงแรก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบ่งปันชีวิต
ไม่แบ่งปันเว้ย
ดึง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 จุก เอ้ย
ไปสู้มันเลยเพื่อน
ขอโทษครับพี่ผมไปแล้วครับพี่ขอโทษครับพี่
ไม่
ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่ผมไปแล้ว
เออ ไปซะ อันนี้จะเป็นแค่การให้อภัย
ขอบคุณที่ให้เหล็กผมด้วย
อะไร
ผมขโมยเหล็กพี่อะ โอ้ย ยังจะตีอีกเหรอ
เอาคืนกับการที่ขโมยของไปรอบแรก
เดี๋ยวผมพาไปหาเพื่อนผมให้ อ่ะพี่ผมเอาเหล็กคืนให้
หืม
ผมจะเอาเหล็กคืนให้
จะเอาทอง
เอ้ย
ถ้าเจ้าไม่อยากตายเจ้าจงให้ทองข้ามาซะดีๆ
ช่างเลย วิ่งหนีสุดชีวิต
เออ ไปซะ รอบนี้จะเป็นการให้อภัย โอ้สัญญาณเคารพธงชาติมาแล้วตอนนี้วะเนี่ย
โอเคได้ทองมาเจ็ดอัน
ไม่เป็นไร
<laughs> พี่เพื่อนผม
ฮะ
ดูเพื่อนผมพี่
ทำไมครับ
มันได้ของไปแล้ว
เอ้ย มันเข้าไปได้จังไดวะ อ้าว แล้วสรุปผมต้องไปทางไหน อ๋อ โอเค
ได้นะพี่ ได้นะพี่ได้นะได้นะได้นะ
โอเค ได้ประมาณนี้ก็พอแล้วครับ ทองเจ็ดก้อนเนาะ นอกจากได้ ชุดเกราะแล้วก็ได้ธนู pickaxe เออ โอเค ก็ถือว่ายังคุ้มค่าอยู่ แล้วก็ยังได้ยา
เฮ้ย
สเต็งด้วยนะครับ
พี่เพื่อนผมมันออกมาไม่ได้ละพี่
สมน้ำหน้า <laughs> สมน้ำหน้า ต้องให้ทุกคนช่วยกันรุมกันฆ่า
บอกแล้ว
ถึงจะออกมาได้ แต่ก็
แต่มาได้ของไปแล้วนะ
ก็ช่างมันครับ ไม่สน
แล้วมันก็เอาไอ้นี่ออกมาวางให้ผมด้วย
เอ่อ เอาธนู แล้วก็ pickaxe แล้วก็ยังได้ยา strength ด้วย โอ้ย
โอ้ไม่มีเลเวลอีกเหรอ
จำจริงๆ จำจริงๆ
เพื่อนผมมีคนนึงออกมาได้แล้ว อีกคนก็ติดอยู่ข้างในต่อไป
จำจริงๆ โอ้โห สิบ อืม
อีกคนก็ติดอยู่ข้างในต่อไป
อ่ะ อันนั้นให้มันไป <laughs> ทำบุญนะ
ทำบุญทำทาน
ทำบุญทำทานให้เพื่อนตัวเองเนี่ยแหละ ไป สุขีเถอะนะเพื่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย แมว
<laughs> เออ นั่นแหละลูกช่วยกันกวนประสาทมันเข้าไป อันนี้คืออีกวิธีที่ช่วยให้ทีมตัวเองชนะนะครับ ด้วยการให้ไอ้พวกนี้มัน กวน
โตมา
พรึก นะครับ อือฮึ โอเค ฟึบ
โตมาเรียกโต
ปรึบ ทำไมมันแหลกวะเนี่ย จึ๊บ โอเค
ไม่ใช่แค่แหลกเน็ตด้วย
อือฮึ
ชาร์ปเน็ตหนึ่งโอเคเอามา
เอา sharpness เลยเหรอวะ อืม อืม อ้าวโหทองสามกล้องบัก
Emergency หนึ่ง
ทองสามกล่องบอกเป็นหยัง
โอเค Emergency หนึ่งก็พอนะ
Efficiency หนึ่ง มันช่วยอะไรวะ
Protection หนึ่งอ่ะอ่ะ
Protection ได้เหรอ โอ้โห ไม่น่า ไม่น่าครับยาสเต็งมาเลย
อะจิ๊ก
แล้วทองก็โดนเพื่อนขโมยไปละ
เสียใจด้วยครับพี่
เฮ้ย มีทอง มีทองข้างหน้า ทองข้างหน้า เพื่อนอย่ามานะเว้ย อย่ามานะเว้ย กี่กล้อง โอเค
พี่ ผมขับไอ้คู่แฟนพวกนี้ว่ะ
สองกล้อง อะไรครับ
นี่พี่ พยายามช่วยแฟนออกมาพี่ พี่ พี่
อะไรครับ
ดูนี่พี่ พี่
ครับครับเห็นแล้วครับ
ยังไงล่ะ ออกมาไม่ได้ บังอาจไปโกงดีนะ ข้าไม่ช่วยด้วย เฮ้ย เฮ้ย พี่ใจเย็น พี่นี่เร็วเร็ว
<laughs> บอกแล้วนี่คือการต่อสู้แบบ การยอมเสียเลือดเสียเนื้อ
เพื่อนฆ่ามันฆ่ามัน
นะครับ โอ้โห ดาบเพชรเลยว่ะ
พี่ไม่ตายสักทีวะ
เออ บอกแล้วตูไม่ตายเว้ย
เพื่อนตบมันตบตบตูดไม่ตบอีก
อะไรวะ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอยู่บนนี้ต่อไปอะค่ะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
พี่
อ่าโอเคพึกเราเว้นไว้แล้วกัน โอ๊ยใครวะ
เอ้ยเดี๋ยวมันออกมาได้ไงวะ
มันยังอยู่เลยไม่ใช่เหรอ พี่ยังเห็นอยู่ ตายไปซะ เออ อันแน่ <laughs> โอ้โห ขูดบล็อกก็ไม่ช่วยอะไรครับ ขูดบล็อกก็ไม่ช่วยอะไร เออ ตายไปซะ อ้าว อีกคงหนึ่งอีกสองคงมันอยู่ไหนวะ
อีกคงเหี่ยวฮะไม่ใช่อีกสองคนฮะ
เออนะอีกสองคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวพึกให้คนอื่นฆ่าก็ได้
เพื่อนพี่จะขึ้นตามผมมาได้ป่ะพี่
อ่าฮะ โอ้โห ใช้ดาบเทพที่พึกให้มาเยี่ยม
เอ้ย
เป็นอะไรที่แจ่มมากนะครับ
เอ้ย การวิ่งคือสิ่งสำคัญของผม
ถ้าเจ้าไม่อยากตายด้วยน้ำมือข้า เจ้าก็จงโดดตายไปซะ
ไม่มีวัน
เออ เดี๋ยวก็รู้
เฮ้ย ไล่ตามหลังมาเลยเหรอ
เออสิ
พี่เดี๋ยวผมยัดเยียดเงินให้ไหม
หืม
ผมให้ตังค์
ไม่
ผมให้นี่ไหมให้เหล็กไหม โอ้ชีต
เอายาสเต็กเลย เอายาสเต็งเลย
ยาฮูตกตายแล้ว
ฮะ
ผมตกลงไปตายเองละ
อ่ะโอเคดี จะได้ไม่ดีไม่ต้องเหนื่อยอ่ะเหลืออีกคนนึง
ผมไม่บอกหรอก
คนหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวพอเข็มทิศมันอุทิศขึ้นมาเดี๋ยว
จงให้เฟนเดอร์ตกตายซะ
เท่านั้นแหละ
จงให้เฟนเดอร์ตกตายซะ
เพื่อนมันจะได้ไปสู่สุคติซะ
พี่ทำจริงพี่ไม่เห็นชื่อเพื่อนผมหรอกเมื่อกี้
ฮะไม่เห็น
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างพี่เลย
อยู่ข้างล่างไหนวะ
ไม่บอกหรอก โดดไปเลยโดดไปเลย
ถ้า ถ้าไปตรงนู้นไม่ไป
พี่พี่โดดลงมาตรงปล่องอะ
<laughs> ตรง
แล้วมันจะมีทางเข้า
ตรงปล่องแล้วมันจะมีทางเข้า
ปล่องสีเขียวเนี่ยแดดข้างล่างเนี่ย
อ๋อด้านล่างใช่ไหม
โดดมาเลย
โอเค แล้วตรงไหนวะ
ตามเสียงผมมา โดดลงมา ยังไปห่วงเก็บของอีกนี่ข้างหลัง
ข้างหลังเออทางนี้ใช่ไหม
ใช่
อ้าว
เอ้าเดี๋ยวมันขึ้นไปอยู่ข้างบนเมื่อไหร่วะ แต่ก็ช่างเถอะ
ไหนทางไหนวะ
ผมบินขึ้นมา
แต่ที่เราเราต้องตามไปฆ่ามันให้ได้ก่อน เหมือนตอนนี้มันกำลังจะชะงักอยู่
ของง่ายๆคือ ยู สี่ พี
ฮะ
ยู สี่ พี
เออรู้ว่าอยู่สีแต่ตอนนี้มันทำอะไรอยู่
เดาเอาสิ
มัน พี่ว่านะ
เดี๋ยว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 แล้วมันหายไปไหนอะ
ไม่ใช่มันโดดตึกตายไปแล้วนะเว้ย
ถ้าโดดตายป่านนี้ชีวิตก็ไม่มีแล้วพี่
ทำไมขึ้นไม่ได้วะเนี่ย อ๋อลืมไปมันต้องมาทางนี้ แอะแอะเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรวะ
เร็วๆเฮ้ยพี่พี่
หื
เพื่อนพี่มันแอป ไอ้นี่ของ
มันอะไรของ
มันเก็บของเอาไว้คนเดียว
โอ้โหไอ้เพื่อนชั่วได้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 
นี่พี่พี่วิ่งมาตรงมาริโอตรงเนี้ย
ตรูจะฆ่า
นี่นี่นี่ ไอตัวเนี้ยแถวตรง ที่พี่เลยอะ
เหรอ อันแน่ทำอะไรอยู่อ่ะนายทำอะไรอยู่อ่ะเพื่อนโอ้โห
พี่พี่ พี่มาดูในกล้องก่อนผมอยากรู้กล้องมีอะไร
อ้าวมันตกตายไปแล้ว
พี่ผมอยากรู้ว่าข้างในนี้มีอะไร ผมจะฆ่าพี่
<laughs> ชัยชนะแบบใสสะอาดนะ
มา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 
โอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะ เดี๋ยวเพื่อเขาจะพาอวดโฉมอะไรบางอย่างใช่ไหม
โอดโฉมอะไร
หึ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โอดโฉมอะไรพี่
ไอ้แมปที่เราจะพาชม
ไม่เป็นไร บ้านผมอะนะ
เออ
หายไปแล้ว
อ้าว <laughs> หายไปแล้วเหรอ
ก็ที่โหลดนั่นแหละ
โอ้ตายตายตาย โอเค นั่นเดี๋ยว เดี๋ยวให้พึกไอ้นี่แล้วกันพาทัวร์ อ่า อะไรดีวะ
ไม่ต้องพาทัวร์หรอก
โอเค แล้วก็ว่าสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะว่าไง เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ